ที่ตังเมโอโออย่างมีจังหวะรวยโอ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  ถ้าเราทำเป็นจังหวะอย่างนี้ก็จะจับตัวนี้ให้โยมนะ
โอเคผมต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เราอยู่กับเกมเศรษฐีอ่า patch มาแล้วยืนประจำวันที่ สิบ มีนาคม ตอนนี้ก็ บ่ายสามสิบห้านาที patch มาพอดี โอเคเดี๋ยวขอ เวลาอัพ patch สักครู่หนึ่ง มาเร็ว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  ก็อีเวนท์ที่แล้ว เมื่อกี้ไม่นานเลย ตอนประมาณแปดโมงครึ่งผม สุ่มไปอีก อ่าห้าร้อยเพชร ก็ ไม่ได้ โบแดงหรือว่าโบน้ำเงินเลย เพราะว่าตอนนี้มีโบอยู่สี่อันไงขาดแค่สามอันก็เลยว่าจะลองดูหมดไปห้าร้อยเพชรเป๊ะๆไม่ขาดไม่เกิน อีเวนต์นี้เป็นอีเวนต์ อ่าคริสตัลลดราคา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โห ขายกันอย่างนี้เลย เฮ้ยโอดีเหลือหมื่นเจ็ด นี่คืออีเวนต์เลยดาร์กจิ้งจอกเหรอ เอ้ยไม่สนไม่สนจะโอดิน <laughs> จะโอดินไว้จะโอดิน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีแจ็คพอตอ้าวไม่มีอ่ะ เอ๊ะ อะไรอ่ะ หึ ลดสูงสุด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คืออะไร เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กำลังงงอยู่ แล้วก็อันนี้ อ้าวไม่ใช่การ์ดใหม่เหรอ เอ่อรับตัวละครอีเวนต์รับสี่ร้อยคริสตัล เดี๋ยวนะ เอ่อ มีผมคนเดียวหรือเปล่าที่งงกับอีเวนต์นี้ คือยังไง คือเหมือนถอดจี้ปะ หึ อะไรวะ สะสมอ๋อนี่ไง ถ้าเมื่อก่อนมาใช้ประมาณห้าร้อย ห้าร้อยเพชรตอนนี้ก็เหลือแค่ห้าสิบ เอ้ยแม่งน่าถอดว่ะ เนี่ยโหอยากถอดหลายตัวเลยตัวที่ไม่ได้เล่นแล้ว แบบเนี้ยไม่ได้เล่นแล้วก็ถอดได้ถอดได้ เฮ้ยก็เหลือแค่ห้าสิบเพชรก็โอเคอยู่นะ โอเคมาเดี๋ยวมาดู ตรงส่วนกิจกรรมก่อน กิจกรรมไอเทมไม่มีกิจกรรมตัวละคร นี่ได้ เท พี ยู โอ้โห หน่วยสิบร้อยพันหมื่นเลยเหรอ รับตัวละครอีเวนต์ก่อนโอเคถ้าเกิดว่ารับรางวัลการ์ดจะไม่หายไปเขียนรับเลยสองร้อยคริสตัล อีเวนต์การเล่นก็โอ้โหคริสตัลรัวๆกิจกรรมประกาศก็น่าจะยังไม่มาเอ้ยเอามาแล้วเหรอเร็วจังวะ อืม ลดราคา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ เพิ่มอันนี้ใหม่ แสดงว่ามันเป็นแพ็กการ์ดใช่ไหม ร้านค้า สุ่ม นี่ว่าแหละ อยากสุ่มแต่ไม่มีเพชรว่ะ ก็แพ็กการ์ดคริสตัลจะสุ่ม ที พี ยู S บวก ดาร์กจิ้งจอกสาวมาฮีโร่ S บวก แล้วก็คริสตัล สี่สิบถึงหนึ่งหมื่น มันน่าจะได้ยากมั้ง ทำไมไม่เป็นแจ็คพอตวะ ถ้าเป็นแจ็คพอตนี้จะดีมากๆเลย อ๋อ อีเวนต์นี้ก็แค่ให้มาหาคริสตัลแล้วก็ลดราคา เออ แต่ก็ดีเหมือนกัน จะได้หาโอดินด้วย นี่แต่ว่า โอ้โห ถึงหนึ่งหมื่นเลยนะ การ์ดคริสตัลหนึ่งหมื่นเลย เดี๋ยวขอลองดู ลองดูการ์ดคริสตัลก่อนว่าในคลังมีหรือเปล่า โอเค ก็อีเวนต์นี้ก็ <laughs> มันมี มันมีแต่อีเวนต์เลหลังอะช่วงนี้ หมด เอ้า ทำไมไม่ขึ้นวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอางงงง เอา งงเฉย โอเค ก็อีเวนต์นี้ไม่มีการ์ดใหม่ แต่แค่มีการ์ดคริสตัลอยู่ ขายไป เป็นแค่แบบให้มาหา เขาเรียกว่าไงดีอะหาการ์ดโอดินกับการ์ดดาร์กจิ้งจอก ก็ได้ สี่ร้อย คริสตัล ไม่มีตัวละครใหม่ อ่า เดี๋ยวจะโอดิน โอดินนี่ต้องจัด โอดินต้องจัดบอกเลย เฮ้ย ที่ไม่ติดในตัวนี้ต้องจัดแน่ๆ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน คริสตัล เดี๋ยวเจอกัน ขีดห้าสิบคริสตัล ก็เอาง่ายๆ อีเวนต์คร่าวๆ ก็คือ มีอันนี้เป็นอัญมณี เอ้ยแต่ก็หาหน้าหาอัญมณีแล้วเนี่ย ก็เป็นให้หาอัญมณี คือมันมีอัญมณีใหม่มาสองอัน แล้วก็ให้สุ่มแพ็กการ์ดคริสตัล มีโอกาสลุ้นรับ หนึ่งหมื่น คริสตัล ก็ถือว่าเยอะอยู่ โอเคมา เดี๋ยวแลกให้ดูสักอันหนึ่ง หนึ่งพันห้าร้อย จัดไป นี่ แล้วก็เอาไปแลกได้เลย ก็ถือว่าคุ้มนะสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีอัญมณี ประกายผลึกก็แค่พันห้าเอง อ้อลืมดูที่ point ที่ point ก็ ที่ point ก็ไม่มีอะไร โอเค เดี๋ยวมาเปิดกล่องให้ดู แต่ต้องขอเลื่อนลงไปข้างล่างก่อน ก็เหมาะสำหรับคนที่อยากได้ตัวละครที่ใช้คริสตัลซื้อ ก็น่าจะเป็นอีเวนต์นี้น่าจะหาคริสตัลได้ง่ายเหมือนกัน เดี๋ยวขอเลื่อนลงไป <laughs> ข้างล่างสุดสักครู่หนึ่งนะครับผม ก็หัวร้อนกับอีเวนท์ที่เล่นหน่อย แล้วก็ช่วงนี้ไม่ค่อยได้เล่นเกมเศรษฐีเท่าไหร่ พอดีว่ากลับไปเล่นเกม Tales Runner ถ้าเกิดว่าใครเล่นก็ add กันมาได้นะ แต่ไม่รู้จะทำคลิปหรือเปล่า โอเค ไหนวะ โอ้ เหนื่อย เดี๋ยวขอเลื่อนลงไปสักครู่หนึ่งนะครับผม โอเค เออ ถ้าเกิดได้ตัวละครอีเวนต์ เปิด อ๋อ นี่นะสู้สองตัว โอเค มา อืม อยู่ไหนวะ ต้องอยู่แถวนี้สิ เออ เดี๋ยวเมื่อกี้ รางวัลอัปเกรดที่เครื่องรางคัด S โอเค อ่ะ นี่ไง มา อันนี้มีการผลึก เป็น อ่า นาฬิกาด่วน ไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ แต่เผื่อมีการ์ดที่ว่ามีเอฟเฟกต์ นี่ เดี๋ยวมาดูกัน อัญมณีห้าเหลี่ยม อันใหม่ก็คือมีมงกุฎก็เป็นได้รับทองเพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ชนะเกม แล้วก็นาฬิกา เอ่อ เรียกตัวด่วนจาก ซี อี โอ ไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่นะสำหรับผม แต่ก็เผื่อใครที่อาจจะหา ก็ใช้แค่ พันห้าร้อย คริสตัลก็มีโอกาสได้ เนี่ยที่อยากได้จะเป็นเบิ้ลคูคี้ แล้วก็โคง ไกด์ก็อยากได้ ไอออปเปิลนี้ก็อยากได้ อืม นี่กล่องบินก็อยากได้ ห้าเหลี่ยมมันน่าหาทุกอันเลยอะ เอาตรงนะ ยกเว้นสองอัน สองอันใหม่นี้รู้สึกว่าไม่น่าหาเลย แล้วก็สี่เหลี่ยม อันนี้ก็คุมเต๋าอะ อันที่เป็นคุมเต๋านี้ถือว่าอยากได้พอสมควร ก็อีเวนต์ก็น่าจะมีแค่เพียงเท่านี้ใช่ไหม ก็มีเพียงนี้แหละ ตัวละครก็คือถ้าเกิดว่าใครมีการ์ดตัวใหม่สองตัวก็เอาไปรับสองร้อยคริสตัลได้ แล้วก็ไปหาคริสตัลกัน โอเค งั้นถ้ายังไงก็สำหรับคลิปนี้ ผมก็ต้องขอจบไปเพียงเท่านี้ผม ถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผม See you.